สวัสดีค่ะ ข่าวสารกิจกรรม วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ประจำเดือนเมษายน มีอะไรบ้าง มาดูกันเลยค่ะ วันที่ สอง และ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยบุคลากร เข้าร่วมโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ จัดทำแผนพัฒนาคุณภาพของสถาบันวิทยาลัยชุมชน โดยมีนายเจริญชัย วงศ์จินดา รักษาราชการแทนผู้อำนวยการสถาบันวิทยาลัยชุมชน เป็นประธานในพิธีเปิด และได้รับเกียรติจากนายแพทย์อนุบาลวัฒน์ สุภชุติกุล กรรมการสถาบันวิทยาลัยชุมชน ผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นวิทยากร ณ โรงแรมปรินซ์พาเลซ กรุงเทพมหานคร วันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้มอบหมายให้ นายชยพลพุทธยอด รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และบุคลากร ได้เข้าร่วมกิจกรรม จิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ วันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระมหาเจษฎาราชเจ้า และวันข้าราชการพลเรือน ณ มัสยิดกลางจังหวัดปัตตานี วันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้เข้าร่วมพิธีมอบแบบลายผ้าพระราชทาน ผ้าลายสิริวชิราภรณ์ ผ้าลายชบาตานี และเครื่องหมายรับรองสินค้าแฟชั่น และหัตถกรรมพระราชทาน Sustainable Fashion แฟชั่นแห่งความยั่งยืน ตามโครงการส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทย ตามพระดำริ ผ้าไทยใส่ให้สนุก ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรี นารีรัตนราชกัญญา ณ หอประชุม พีเคพาร์ค จังหวัดปัตตานี วันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด บุคลากรวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้เข้าร่วมกิจกรรม ประเพณีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด จังหวัดปัตตานี ณ วัดตานีนาถสโมสร พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันที่ หก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายสุทธิศักดิ์น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้มอบหมายให้นายชยพลพุทธยอด รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และบุคลากร ได้ร่วมพิธี เนื่องในวันพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช และวันที่ระลึกมหาจักรีบรมราชวงศ์ และวันข้าราชการพลเรือน ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ อุทยานการเรียนรู้ปัตตานี พีเคพาร์ค วันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้จัดกิจกรรมประเพณีรดน้ำขอพรผู้ใหญ่ เนื่องในเทศกาลสงกรานต์ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ ยี่สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายสุทธิศักดิ์ นามทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้มอบหมายให้อาจารย์สุวรรณี วัชรีบำรุง ครูคศสองชำนาญการ และอาจารย์จันจิรา นิอามัน กรรมการหลักสูตรสาขาการพัฒนาเด็กปฐมวัย ร่วมโครงการเสริมสร้างพัฒนาการเด็กปฐมวัย ตามรอยพระยุคลบาท สืบสานศาสตร์พระราชา มุ่งเน้นการมีจิตอาสา เราทำความดีด้วยหัวใจ ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลยะหริ่ง วันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นางสาวฉวีวรรณ ขวัญชุม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมงานสลามัตปากี สานพลังการศึกษาตานี ครั้งที่ สาม ณ ห้องประชุมกีรติกามา ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบสอง และ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด งานมาตรฐานและบริการวิชาการ สำนักวิชาการ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้ดำเนินจัดโครงการประกันคุณภาพการศึกษาภายใน ระดับหลักสูตร เอ ยู เอ็น คิว เอ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบหก กิจกรรมที่ หนึ่ง กิจกรรมอบรม เชิงปฏิบัติการ การเขียนรายงานการประกันคุณภาพภายใน ระดับหลักสูตร เอ ยู เอ็น คิว เอ ณ ห้องประชุม หนึ่ง วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วิทยาลัยชุมชนปัตตานีได้จัดประชุมคณะกรรมการสภา ครั้งที่ สี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมก่อเกียรติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี และผ่านออนไลน์ระบบซูม วันที่ ยี่สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายสุทธิศักดิ์ น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี พร้อมด้วยบุคลากร ร่วมพิธีวางพวงมาลา ถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ณ ห้องประชุมชั้น สาม อุทยานการเรียนรู้ทีเคปาร์คปัตตานี อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันที่ ยี่สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นายสุทธิศักดิ์ น้ำทิพย์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้มอบหมายให้ นางสาวฉวีวรรณ ขวัญชุม รองผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี และบุคลากร เข้าร่วมพบปะยามเช้า ณ สำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ หก สาขาปัตตานี วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้า ร้อยสิบเจ็ด ผู้อำนวยการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี มอบหมายให้ นางสาวสุชานาถ โพธิกุล และนายณัฐพล เคียนขัน บุคลากรวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระกุศล และถวายพระพร สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร เนื่องในวันคล้ายวันประสูติ ยี่สิบเก้า เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ วัดตานีนาถสโมสร พระอารามหลวง อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สำนักวิชาการวิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้จัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การใช้ระบบการเรียนการสอน Google Classroom สำหรับนักศึกษาใหม่ ภาคการเรียนศึกษาที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ ห้องประชุมสันติ วิทยาลัยชุมชนปัตตานี วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วิทยาลัยชุมชนปัตตานี ได้ร่วมกิจกรรมจิตอาสา บำเพ็ญสาธารณประโยชน์ หรือบำเพ็ญสาธารณกุศล เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ณ ถนนสายบานาแหลมนก อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด อาจารย์พรตา พิรักษากุล อาจารย์สุริยาหวาหลำ และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานภาคสนาม พร้อมด้วยอาจารย์ป้องศักดิ์ทองเนื้อแข็งจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ได้ลงพื้นที่เก็บข้อมูลผู้นำกลุ่มต่างๆ ในชุมชนบาระโหม ตำบลบาระโหม อำเภอเมือง จังหวัดปัตตานี วันที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด วิทยาลัยชุมชนปัตตานี จัดอบรมเชิงปฏิบัติการ การผลิตชุดนิทานการเรียนรู้ หนูน้อยจิตอาสา ทำความดีด้วยหัวใจ ผลิตหนังสือนิทานชุด นิทานจากกล่อง และนิทานฉาก ณ ห้องประชุมเทศบาลตำบลยะหริ่ง สำหรับข่าวสารกิจกรรมประจำเดือนเมษายน ทุกคนมุ่งมั่นทำงานอย่างเต็มประสิทธิภาพ และพร้อมพัฒนาองค์กรอย่างความเป็นเลิศ และพบกันใหม่กับข่าวสารกิจกรรมประจำเดือนพฤษภาคม สวัสดีค่ะ